ไม่ได้มานานแล้วครับ เออวันนี้ จะมาให้ดูนี่ นี่ แล้วก็นี่ ทีแรกเลย เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ทีแรกผมซีนเก็บไว้แล้วนะเออ อือหือ มา ดูกันชัดๆอืมอืม ชัดยัง อืม ไม่ชัด ไม่โฟกัส แบบนี้ชัดกว่าไหม น่าจะชัดกว่านะครับ ปิดตาวัดปราสาท ปิดตาวัดปราสาทนะครับ ให้ดู ให้ดูนะครับ โฟกัสไหม ดูนะครับ อืม นี่ไงเสียงหมาเห่าหมาตัวเองด้วย โน ไม่เห่าลูกอืม องค์นี้ถือว่าชัดเจนนะครับ สวยงาม ถามว่า เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่อ่ะ